สวัสดีครับผมวุดดี้ชลบุรีกับพระลิสซิ่งชลบุรี อี พี นี้น่าจะเกือบเกือบร้อยได้แล้วมั้งครับผมยังเหมือนเดิมสิบอันดับพระที่หลายคนไม่รู้ว่ามีราคาสิบอันดับพระที่พบเจอได้จริงๆอาจจะไม่ได้เป็นองค์ละเป็นล้านหรือเป็นแสนพระที่เราเลือกมาจะต้องเป็นพระที่ซื้อกันจริงขายกันจริงอิงจากสถิติที่เพื่อนๆนำมาขายอิงจากการที่ผมไปตามบ้านไปพบเจอแล้วก็ทราบว่าเจ้าของส่วนใหญ่ไม่ทราบราคาแม้กระทั่งคนที่รู้จักอยู่แล้วว่าพระแบบนี้คือพระอะไรแต่ก็ไม่รู้ว่าณตอนนี้อัปเดตราคาณวันนี้เล่นหากันเท่าไหร่ทุกอย่างจะต้องคงคอนเซปต์เราเสมอไม่ว่าจะเป็นหนึ่งคนไม่รู้ราคาแล้วก็สองเป็นพระที่พบเจอได้จริงนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านเจ้าขุนมูลนายไม่จำเป็นต้องเป็นบ้านผู้ว่าบ้านลุงวินมอไซค์ก็มีโอกาสได้พบเจอได้สามถึงแม้จะเป็นพระที่คนทั่วๆไปรู้จักอยู่แล้วแต่บางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าคำว่าเล่นเนี่ยเล่นกันเท่าไหร่ณวันนี้นะครับผมไปกันที่อันดับที่หนึ่งปิดตาเงินล้านหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะหลายท่านก็รู้จักอยู่แล้วก็คงไม่ต้องสาธยายอะไรกันมากรุ่นนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าจะลอง top top เลยติดหนึ่งในห้ารุ่นยอดนิยมแบบนี้คากล่องก็ถือว่ามีความสวยบางคนเนี่ยรู้โอเคผมรู้จักอยู่แล้วปุโตะวูดดี้ผมรู้จักโอ้โหปุโตะใครจะไม่รู้จักแต่บางคนก็ไม่ทราบอีกว่าเล่นกันเท่าไหร่แม้กระทั่งเซียนเนี่ยบางทีก็ไม่ได้ติดตามราคาไม่ได้ซื้อขายเฉพาะสายบางทีก็ไม่ทราบว่าเล่นกันแพงหรือถูกดังนั้นจึงเป็นการอัปเดตราคาที่สามารถซื้อกันจริงขายจริงแบบนี้จดจำภาพจดจำราคาปิดตาเงินล้านหลวงปุโตะ สองแสน บาทบวกลบถ้าผมบอกแพงไปเดี๋ยวเพื่อนๆจะกลายเป็นไปซื้อเขาแพงหรือว่าจะซื้อไม่ได้ขายไม่ได้บอกถูกไปก็จะกลายเป็นไปขายผิดราคานะครับผมแต่บอกกันนะสวยไม่สวยเนี่ยมีผลต่อราคาอย่างมากพระองค์นี้ผมไปได้ที่บ้านคุณอาอยู่แถวเพชรเกษมหรืออยู่ที่ไหนไม่มั่นใจมีหลวงปู่โตอยู่พอสมควรแต่ก็ไม่ได้ว่าเยอะมากนะแล้วก็เป็นพระที่สามีเนี่ยเป็นเจ้าของโรงงานเสียชีวิตไปทิ้งมรดกเป็นพระทิ้งไว้ตัวเองเนี่ยก็ไม่ทราบเรื่องพระเลยแล้วก็ปรึกษากับบุตรสาวบุตรสาวเนี่ยพอจะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ติดตามผมอยู่ไม่ได้ติดตามเราก็คือถือว่าเห็นเห็นแวบๆอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เลยทักมาเล่าให้ฟังแล้วก็ถ่ายรูปรวมๆมาแล้วก็ผมไปดูวันนั้นซื้อพระบ้านเนี้ยเป็นล้านห้าหรือล้านหกจำไม่ได้เฉพาะปิดตาปู่โต๊ะอย่างเดียวนะซื้อไปแปดแสนฝ่าองค์นี้ประเมินซื้อมาแสนหกแสนเจ็ดขายได้ประมาณสักแสนแปดเอาว่าอิงราคาสักสองแสนบวกลบแล้วกันราคาเป๊ะๆไม่ต้องไปไซส์แล้วกันเดี๋ยวจะพาสับสนเดี๋ยวจะพางงมันเป็นเรื่องของฟอร์มพระที่เราอาจจะไม่เข้าใจกันในหนึ่งนาทีสองนาทีนี้นะไปกันต่อที่อันดับที่สองข้ามฟากไปที่นครปฐมหลายคนเนี่ยอาจจะคงทราบแล้วแต่ก็อย่างที่ว่าบางคนไม่รู้ก็คือคนไม่รู้จริงบางคนทำงานแล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องพระหลวงพ่อเต๋ราคาขึ้นขยับนะครับผมเป็นพระที่เล่นหากันในสายลูกศิษย์เนี่ยราคาค่อนข้างจะเหนียวแน่นแบบนี้เรียกว่าขุนแผนหลวงพ่อเต๋รุ่นสองก็จะมีหลายพิมพ์หลายอะไรมีเล็กมีใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับผมราคาเนี่ยขยับจาก สี่ห้า ปีจาก เจ็ดแปดพัน ตอนนี้หมื่นกว่าแล้วครับผมสวยมากก็ สองหมื่น กว่าเอาว่าสัก หมื่นห้าพัน แล้วกัน หมื่นห้าพัน เนี่ยซื้อกันง่ายขายกันคล่องนะครับผมอาจจะ สองหมื่น กว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องของฟอร์มพระแค่รู้ไว้เป็น guideline แล้วกันเก๊เยอะนะผมบอกกันนะครับเก๊เนี่ยมันก็มีวิธีดูแต่ว่าเรายังไม่ต้องไปพูดถึงเก๊แท้เวลาเจอเนี่ยอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นนะอย่าไปเจออยู่หลังตู้เย็นหรือไปเจออยู่ในกล่องพระที่บ้านเราอะไรเงี้ยบางทีพระรุ่นนี้เก๊ค่อนข้างเยอะนะครับผมถ้าคนไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะดูยากนิดนึงดังนั้นถ้าเจอเนี่ยอย่าเพิ่งตื่นเต้นว่าจะขายได้เลยถ้าถามว่าแล้วรู้ราคาไหมก็จะได้รู้ราคาก่อนว่าเอ้ยพระแบบนี้เล่นกันนะถ้าเรามีอยู่หรืออะไร ก็จะได้พอคำนวณได้ พระองค์นี้เจ้าของเงินไปเช่าจากเซียนไว้เช่าไว้ เจ็ดพัน เมื่อสมัยก่อนนะครับผมแล้วก็ขายได้ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นแปดพัน ตอนซื้อเจ้าของก็ไม่รู้เจ้าของก็คิดว่าขายได้สักหมื่นหนึ่งบอกพี่มันมันเล่นเกินแต่ว่ามันมีอย่างอื่นทัวร์ด้วยอ่ะก็เลยโอเคอันนี้ผมซื้อให้เต็มราคาเจ้าของก็ตกใจนะผมถึงได้บอกว่าเวลาที่คนตกใจหรือแววตา Amazing ว่าเฮ้ยพระมันเล่นแพงขนาดนี้เลยเหรอมันเป็นอะไรที่ว้าวประมาณนี้นะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่สามสิวลีหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะเนี่ยรุ่นนี้หลายคนรู้จักอยู่แล้วว่าเป็นสิวลีแต่ว่าหลวงปู่โต๊ะเนี่ยพอต่างเนื้อเนี่ยราคาจะค่อนข้างกระโดดปกติก็จะเป็นเนื้อผงเกสรเนื้อผงธูปอะไรอย่างนี้เนื้อผงใบลานถ้าปกติเลยเนี่ยเล่นกันประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น นะครับผมแต่ถ้าเป็นเนื้อผงใบลานดำๆแบบนี้ราคากระโดดแบบนี้แสนกว่านะเอาว่าแสนบวกลบแล้วกันบางคนเนี่ยไม่ได้ติดตามราคาแม้กระทั่งเพื่อนเซียนด้วยกันมาขอเช่าองค์นี้ก็ยังคิดว่าเล่นกัน เจ็ดแปดหมื่นนะคือเขาก็ไม่ได้ว่าซื้อถูกนะเพื่อนเซียนที่รู้จักกันเนี่ยก็ยังเข้าใจว่าพระเล่น เจ็ดแปดหมื่น จนผมบอกว่าเฮ้ยพระองค์นี้แสนฝ่านะเจ้าของซื้อมาแสนแปดด้วยนะพระองค์นี้เจ้าของเช่าเซียนมานะเจ้าของซื้อมาสองแสนห้ามั้งไม่ใช่แสนแปดแต่เขาอาจจะซื้อจากเซียนใหญ่แต่พระกันจริงเนี่ยขายได้แสนฝ่าก็อาจจะประมาณสักแสนสองแสนสามบวกลบเอาว่าแสนขึ้นนะครับผมแสนนิดๆอ่ะซื้อกันง่ายขายกันคล่องสภาพสวยๆสวยไม่สวยก็มีผลต่อราคานะและหลายคนก็ไม่รู้ราคาว่ารุ่นนี้กระโดดราคากระโดดจากเนื้อธรรมดาเนี่ยมาถึงสองเท่าตัวสามเท่าตัวจดจำภาพจดจำราคาค่อนข้างหายากแต่ก็ถือว่าพบเจอปูโต้เนี่ยถามว่าทำไมผมถึงคัดปูโต้มาจริงๆแล้วนะเป็นพระที่แพงก็จริงนะแต่ว่าพบเจอได้นะบางบ้านในชนชั้นกลางๆหรือผมเจอบ่อยนะตามกรุงเทพหรือว่ามาขายที่ออฟฟิศเนี่ยซื้อวันละสามองค์ห้าองค์บางวันก็ซื้อยกลังเลยคำว่าลังนี่คือหมายถึงลังนักสะสมพระไม่ได้ว่าเป็นลังแบบเป็นร้อยองค์ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมแต่คือพบเจอได้ค่อนข้างบ่อยถ้าเทียบกับราคาแล้วถือว่าหาได้ง่ายกว่าพระที่ว่าเล่นกันแพงๆนะครับผมไปกันต่ออันดับที่สี่วันนี้อาจจะมาค่อนข้างแพงนิดหนึ่งพ่อปานหลายคนรู้จักผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนทราบแต่ว่าไม่รู้ว่าสรุปว่าเล่นกันแพงเล่นกันถูกเขาว่าพ่อปานขึ้นพ่อปานลงมีหลายฟอร์มเดี๋ยวพิมพ์นู้น สองหมื่น เดี๋ยว เจ็ดหมื่น เดี๋ยวล้านหนึ่งงงไปหมดเอาว่าไอ้ล้านน่ะขายยากแล้วผมนานๆทีจะเจอฟอร์มนั้นจำไว้เลยว่าพ่อปานขี่ไก่เนี่ยก็มีหลายพิมพ์มากมีห้าพิมพ์แปดพิมพ์หรือกี่พิมพ์ผมไม่มั่นใจนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ว่าเล่นโดยตรงเอาว่าพ่อปานเนี่ยพิมพ์ขี่ไก่ถือว่าเป็นรุ่นที่เป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับผมของหลวงพ่อปานแบบนี้เป็นแสนนะครับผมไม่ใช่ สามหมื่น ไม่ใช่ เจ็ดหมื่น บางคนรู้จักพ่อปานแต่ว่าอ่านฟอร์มพระไม่ออกไม่รู้ว่าพิมพ์ไหนถูกพิมพ์ไหนแพงเจ้าของเนี่ยไม่ทราบราคามารวมกับพระรู้สึกว่าจะเป็นพระพวกขุนแผนบ้านกลางหักๆแตกๆคนมาจากอยุธยาบางบ้านนี้ผมจำไม่ได้บ้านนี้ผมซื้อนานแล้วเจ้าของเนี่ยไม่ทราบราคามากันทั้งครอบครัวเลยซื้อไปแสนกว่าบาทมีได้พ่อปานมาองค์หนึ่งแล้วก็พระครูสลอดองค์หนึ่งพระขนมาเต็มโต๊ะเลยแต่ขายได้แค่สององค์เจ้าของเนี่ยหนึ่งไม่รู้ด้วยว่าเก๊แท้แล้วก็สองว้าวตรงที่ว่าไม่รู้ด้วยว่าพระมีราคาไปกันต่อที่อันดับที่ห้าเหรียญใบโพหลวงพ่อลีปี สองพันห้าร้อย หลายๆคนอาจจะเจอปี สองห้าศูนย์แปด ก็คือจะงงอ่ะพ่อลีเดี๋ยวเล่นกันไม่เล่นกันงงไปหมดเพื่อนๆก็จะนึกถึงเนื้อดินนะครับผมบ้านนี้ผมก็ได้เนื้อดินมานะองค์ละ สามพัน สี่พัน สองพัน ซื้อมาประมาณ สี่หมื่น บาทเฉพาะเนื้อดิน สิบแปด สิบเจ็ด องค์นะครับผม น้องมาจากปราจีนไม่รู้ราคาเลยไม่รู้เหมือนกันว่าเฮ้ยพระมันเล่นผมถึงได้บอกว่าพระแต่ละอย่างเนี่ยมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยบางทีไม่รู้ราคาบางคนรู้จักแต่พระแต่ไม่รู้ว่าเล่นกันเท่าไหร่นะครับมาเข้าเรื่องเหรียญเนี่ยบางคนไม่รู้จักพอพอนึกถึงพ่อลีเราก็จะนึกถึงเนื้อดินหรือพอเรานึกถึงปู่โต๊ะเราก็จะนึกถึงปิดตานึกถึงพ่อวงเราก็จะนึกถึงเสืออะไรประมาณนี้เหมือนกันนะครับผมเหรียญเนี่ยบางคนไม่รู้จักแบบนี้เล่นเป็นหมื่นนะครับผมเฉียดหมื่นแต่ผมเนี่ยขายได้หมื่นฝ่าเพราะว่าผมมีลูกค้านะครับผมแต่พอผมพูดราคาไปอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นเพื่อนๆเนี่ยไปเช่าแพงเวลามันมีคนซื้อเราไม่ถึงหมื่นแล้วเราก็จะไม่ขายเพราะคิดว่าวูดดี้ขายได้หมื่นสองหมื่นห้าอย่างเงี้ยแต่นั้นมันเป็นเครดิตเป็นราคาผมตัวผมเองก็ซื้อแค่นั้นนะครับผมตัวผมเองก็ซื้อแค่แปดเก้าพันเหมือนกันเพราะว่าราคากลางอยู่แค่นั้นนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ถือว่ามีสภาพสวยเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อลีราคาประมาณสักแปดเก้าพันเฉียดหมื่นแล้วกันนะครับผมไปกันต่อที่อันดับที่หกเขาเรียกว่ารูปหล่ออาจารย์ฟั่นเป็นรุ่นที่สี่ผมจะเล่าให้ฟังผมไปซื้อพระที่บ้านหนึ่งเจ้าของเนี่ยติดต่อดิวกับสามีไว้สามีจะขายพระให้ผมเล่าย่อๆแล้วกันนะผมก็ไปขนพระกันมาสามีเขาเนี่ยป่วยติดเตียงอยู่นะครับผมแล้วก็ขนพระมาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวต้องใช้เวลาคัดก่อนแล้วเดี๋ยววันหลังค่อยมาผมเล่าย่อๆนะจริงๆเรื่องยาว detail ละเอียดภรรยาเนี่ยคุณอาเนี่ยเขาเกรงใจผมมากนะครับผมเขาก็เลยบอกว่าวูดดี้ไหนๆมาแล้วเสียเวลาเขายกพระให้ผมเนี่ยหนึ่งลังเบียร์เลยยกให้ฟรีๆเลยหนึ่งลังเบียร์ใส่พระเนี่ยเป็นพระกล่องพระอะไรพระเล่นสองร้อยบ้างไม่มีราคาบ้างได้เจ็ดพันบ้างพระองค์เนี้ยอยู่ในกล่องนะครับผมพระเนี่ยผสมกันหมดพระองค์นี้ขายได้ สองหมื่น บาทนะ แบบนี้ขายได้ สองหมื่น เจ้าของนี่ให้ผมฟรีๆนะบอกว่าไม่รู้ว่ามีอะไรก็ไปเลือกเอาถ้ามันจะมีพระเล่นพระแพงวูดดี้เอาไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้ผมเลยก็ถือว่าน้ำใจนี่น้ำใจก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สาระที่ผมกำลังจะบอกเนี่ยพระเนี่ย แม้กระทั่งเซียนด้วยกันบางคนก็ไม่ทราบราคาไม่รู้ด้วยว่านี่คือรูปหล่อจานฟันที่เล่นหากันนะครับผมอ่ะจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้เรียกว่ารูปหล่อจานฟันรุ่นสี่นะครับผมราคาประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหกแล้วกันนะครับผมซื้อกันง่ายขายกันคล่องไปกันต่อที่อันดับที่เจ็ดข้ามฟากมาที่ระยองบ้างหนุมานเนื้อตะกั่วหลวงปู่แก้วเกสโลปีหนึ่งเก้านะครับผมหลายคนเนี่ยพอนึกถึงหนุมานก็จะนึกถึงปู่ทิมเนาะอ่าแต่ว่าเราก็ลืมไปว่าจริงๆหนุมานเนี่ยก็มีเล่นกันหลากหลายวัดมากนะครับผมแบบนี้หลวงปู่แก้วเกสโลก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทิมแล้วก็พระเนี่ยไม่มีเขียนอะไรถ้าเกิดมันอยู่ในกองกฐินพระป่าก็จะคิดว่าเป็นพระไม่มีราคาหรืออาจจะไม่ได้สนใจเลยนะครับผมน้องคนนี้มาจากระยองเขาเรียนอยู่ที่ชลบุรีน้องคนนี้กลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์พอกลับบ้านเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไปขอพระพ่อขอพระลุงขอมาที่กล่องปีโป้นึงใส่รวมๆมาแล้วก็เอามาหาผมพอวันจันทร์เรียนเสร็จสี่โมงห้าโมงวันไหนเลิกบ่ายสองก็จะวิ่งมาหาผมที่ออฟฟิศแล้วบอกพี่วูดดี้มีอันไหนที่ขายได้ผมอยากเล่นพระนะแต่ว่าผมก็อยากขายเพื่อให้มันเป็นประสบการณ์ด้วยผมก็บอกเฮ้ยน้องอันนี้เล่นกันนะแบบนี้เล่นกันนะเขาก็ไม่รู้จักนะครับผมคนโตก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าแบบนี้เป็นหลวงพ่อแก้วเกสโลแบบนี้ก็เล่นกันประมาณสักหกเจ็ดพันแต่ก่อนแพงด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลงหน่อยถูกแพงไม่ใช่สาระแต่บางคนไม่รู้บางคนไม่รู้จักว่านี่คือพระอะไรนะครับผมแล้วก็แบบนี้ก็ถือว่าพบเจอได้ไม่ว่าจะเป็นบ้านคนรวยคนจนน้องน้องคนนี้ก็ไม่ได้ว่าบ้านมีตังอะไรนะครับผมก็เป็นพระชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็ทำสวนธรรมดาแต่ว่าก็มีพระแบบนี้เก็บไว้นะครับผมจดจำภาพจดจำราคาหนุมานหลวงปู่แก้วเกสาโลนะครับผมปีหนึ่งเก้านะครับผมเล่นกัน หกเจ็ดพัน บาท อันดับที่ แปด เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมปี หนึ่งแปด มีทั้งกระไหลทองฟ้าบาทและก็ทองแดงลมดำแบบนี้อาจจะไม่ได้แพงมากแต่เป็นพระตลาดคำว่าพระตลาดเนี่ยคือเป็นพระที่พบเจอได้ง่ายตามกองกฐินพระป่าหรือว่าตามพระเหรียญที่ย่อยๆที่ว่าเราไม่ได้คิดว่ามีราคาแล้วก็ตามสมุดอัลบั้มเหรียญอาจจะไม่ได้แพงมากแต่เป็นพระที่พบเจอได้บ่อยแบบนี้ก็ถือว่าเล่นหากันอาจจะไม่ได้แพงมาก สองพัน บาท สามพัน บาทบวกลบแต่ว่าก็เป็นพระที่ว่าเขาเรียกว่าพระสอยคือเจอในอัลบั้มเหรียญส่วนใหญ่จะเจอพระเจ็ดร้อย สี่พัน แปดพันเนี่ยผมก็จะเลือกเลือกมาพี่ตรงนี้ สองพัน ตรงนี้ เจ็ดพัน อันนี้ ห้าร้อย ผมไม่ได้แจงนะหมดนี่ สี่หมื่น หมดนี่ หกหมื่น อาจจะไม่ได้พระแพงมากแต่พอรวมๆกันเนี่ยพระเกรดเนี้ยเวทเนี้ยถือว่าก็เป็นพระที่ขายได้แล้วก็มีสภาพคล่องเจ้าของเนี่ยไม่ทราบราคาเวลามาให้ดึงเนี่ยผมก็ดึงเจ้าของบางทีก็คิดว่าเหรียญละร้อยสามร้อยพี่วูดดี้มีอะไรขายได้สักพันพี่วูดดี้เลือกเอาผมบอกเหรียญนี้ก็ สองพัน สามพัน แปดร้อย พระบางอย่างเป็นพระเหรียญเวลาเราดึงจากอัลบั้มเนี่ยเหมือนพระไม่มีอะไรเหมือนพระไม่มีราคานะครับผมแต่เป็นพระที่ขายง่ายนะจดจำภาพจดจำราคาแบบนี้ก็ประมาณ สองพัน บาทบวกลบเหรียญหลวงพ่อแก้ววัดช่องลมปี หนึ่งแปด ไปกันต่อที่อันดับที่ เก้า เหรียญสแตมป์จตุคามปี สามสิบ หรือปีอะไรผมไม่มั่นใจเหรียญรุ่นนี้หลายคนก็จะสับสนเอ๊ะมันมันมันมีหลายพิมพ์จังข้อมูลวิชาการเนี่ยผมอาจจะไม่ถนัดนะครับผมจดจำภาพจดจำราคาอย่างเดียวหลายคนงงว่าเอ๊ะเดี๋ยวจตุคามเดี๋ยวเขาว่าเล่นเดี๋ยวเขาว่าไม่เล่นงงไปหมดทุกวันนี้เดี๋ยวขายไม่ได้เดี๋ยวไอ้นุ่นกำลังขึ้นเดี๋ยวเขาว่ากำลังมางงสับสนเอาว่าหน้าตาแบบนี้นะครับผมขายได้หลายพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน สวยไม่สวยมีแยกบล็อกอะไรด้วยผมก็แยกไม่เป็นแต่รู้ว่าแบบนี้มีราคานะครับผมตอนซื้อเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่ารู้หมดนะผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเล่นกันเจ้าของเนี่ยบอกว่าวูดดี้เล่นหน้าแบบเนี้ยผมก็ลองซื้อดูเออเฮ้ยมันก็จริงมันก็เล่นกันจริงนะครับผมผมก็มัวไปพะวงแต่พิมพ์หนึ่งอีกพิมพ์หนึ่งที่ว่าอ่าเขาเล่นกันนะที่ข้างหลังเขียนปีสามสิบนะนะอ่าแบบนี้ก็ถือว่าเล่นกันบางอย่างเพื่อนๆเรียนรู้จากผมบางอย่างผมก็เรียนรู้จากเพื่อนๆเช่นกันเอาว่าจดจำภาพจดจำราคาเหรียญสแตมป์ปีอะไรไม่มั่นใจนะครับผมแต่แบบนี้เล่นกัน ห้าพัน บาทบวกลบนะครับผมไปกันต่อที่อันดับสุดท้ายปิดตากนกข้างแบบนี้ตะกรุดคู่หลวงปู่โต๊ะเราเริ่มด้วยหลวงปู่โต๊ะเราก็จบด้วยหลวงปู่โต๊ะใน อี พี นี้แบบนี้เขาเรียกว่าปิดตากนกข้างตะกรุดเนี่ยจะมีตะกรุดเดี่ยวมีฝังตะกรุดไม่ฝังตะกรุดแบบนี้ถือว่านิยมเขาเรียกว่าตะกรุดคู่จริงๆผมจะหลีกเลี่ยงพระที่เลี่ยมทองนะเพราะว่ามันจะทำให้สับสนแต่พระองค์เนี้ยบังเอิญผมถ่ายรูปไว้พร้อมพร้อมตลับทองฝังเพชรก็เลยไม่ได้เอารูปออกต้องไปกันแบบนี้นะครับผมก็อย่างที่บอกงงไปหมดว่าปู่โต๊ะเนี่ยสรุปว่าเล่นกันแพงหรือไม่แพงหรือซื้อกันจริงไม่จริงงงไปหมดแบบนี้ถือว่าเป็นรุ่นนิยมแล้วก็ราคาก็อัปเดตสองสามปีนี้ที่ราคาขึ้นมาก็มา หกเจ็ดหมื่นณวันนี้ประมาณ หนึ่งแสน บาทบวกลบนะครับผมจริงๆขายได้แสนฝ่าแต่เอาว่าแสนหนึ่งแปดหมื่นเก้าหมื่นแสนหนึ่งแสนสองสวิงอยู่ในคำว่าบวกลบนะครับผมเพราะว่าพระเนี่ยดูสวยไม่สวยเป็นหลักจดจำภาพจดจำราคาถึงแม้เราไม่ได้เล่นพระก็เป็นความรู้ใช่ว่าใส่บาแบกหามเป็นความรู้ที่ตัวเราอย่างน้อยเราคุ้นอยู่ในหัวเราซึ่งอยู่ในหัวเวลาที่เราเดินผ่านแล้วเราไปเจอตามบ้านหรือว่าไปเจอที่ว่าเป็นพระอยู่ของเราเราจะได้ทราบว่าณวันนี้พระแต่ละอย่างเนี่ยราคาขึ้นลงหรือใช้เป็นเกณฑ์ในการที่เราจะไปซื้อขายจะซื้อมาสะสมหรือจะไปเช่าหามาสะสมจะได้ไม่แพงจนเกินไปหรือว่าจะได้ไม่ถูกจนเกินไปหรือเรามีพระอยู่เราจะได้รู้ว่าสมบัติที่เรามีเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่รู้ไว้เป็น guideline บางอย่างอาจจะไม่ได้เป๊ะปะบางอย่างอาจจะมีบวกลบบ้างนะครับผมเพราะถ้าเกิดผมพูดถึงแพงไปนั่นมันคือราคาที่ผมมีความสามารถในการขายซึ่งความสามารถในการขายก็มีเรื่องของเครดิตแล้วก็การอ่านฟอร์มพระ ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับผมดังนั้นถ้าผมจะไปบอกราคาที่ผมเคยขายได้เนี่ยมันก็จะแพงกว่าตลาดแล้วเพื่อนๆก็อาจจะซื้อขายลำบากบอกถูกไปเพื่อนๆก็จะไปขายถูกไปดังนั้นราคาที่ผมพูดเนี่ยจึงเป็นราคาที่ซื้อกันง่ายขายกันคล่องนะครับผมแล้วก็พระที่คัดมาทั้งหมดก็เป็นพระที่พบเจอได้จริงไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนลุงวินไปจนถึงเจนผู้ว่าหรือว่านายตำรวจใหญ่พระประเภทนี้แม้กระทั่งป้าขายข้าวแกงก็มีโอกาสพบเจอได้ทุกชนชั้นทุกอาชีพนะครับผมเพื่อนๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเพิ่งรู้จักผมอยู่แล้วหรือเพิ่งรู้จักกันใน
Okay.
อี พี นี้ก็ตามไม่ได้มีความรู้แค่ อี พี นี้เพื่อนๆเข้าไปดูย้อนคลิปเก่าๆต่างๆผมทำไว้เป็นร้อย อี พี ไปไล่ดูย้อนหลังเอานะครับผมจะได้มีความรู้เพิ่มพูนขึ้นอย่างไรแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนเมื่อมีเวลาว่างผมพยายามจะมาทำให้พยายามจะให้กระชับให้เดือนละสองครั้งสามครั้งก็ต้องดูเวลาด้วยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจแล้วพบกันต่อใน อี พี ต่อไปวุดดี้ชลบุรีพระลิสซิ่งชลบุรีสวัสดีครับ